สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหลังเกมนะครับระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับและก้องธรณีสอสมหมายนะครับซึ่งเมื่อคืนก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็อาศัยความเก๋านะครับชนะคะแนนก้องธรณีชนิดที่ว่าอาจจะไม่ดุเดือดเลือดพล่านเท่าที่ควรนะครับเพราะซุปเปอร์เล็กเองนะครับในไฟต์นี้ก็ถือว่าเป็นการชกแบบระวังตัวมากขึ้นนะครับชกแบบรัดกุมนะครับอาจจะไม่ดูเดือดเลือดพล่านนะครับเพราะซุปเปอร์เล็กเองนะครับเขาก็ต้องการเซฟตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนะครับเพราะเขาก็มีไฟต์ที่ใหญ่รออยู่ในช่วงเดือนกันยายนนะครับโดยเป็นการไปชิงแชมป์โลกนะครับกับ Jonathan Haggerty นะครับก็ถือว่าไฟต์นี้นี่ซุปเปอร์เล็กนี่ก็เป็นการวอร์มเครื่องนะครับอุ่นเครื่องไปก่อนนะครับทำให้ไฟต์นี้อาจจะออกอาวุธนี่ไม่เต็มร้อยนะครับแต่ก็ถือว่าสู้กันได้สนุกนะครับแต่เพียงแค่ว่าซุปเปอร์เล็กนี่ไม่อยากแลกไม่อยากปะทะอะไรมากมายนะครับถ้าเกิดบาดแผลแตกหรือมีอาการบาดเจ็บก็จะมีผลกระทบในไฟต์ต่อไปนะครับซึ่งซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็รอที่จะเจอกับ Jonathan Haggerty มานานนะครับถ้าเขาเรียกได้ว่ามีอาการบาดเจ็บก็อาจจะไม่ได้ชกอะไรนี่แน่นอนแล้วครับว่าซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ต้องเซฟในไฟต์นี้นะครับและเมื่อคืนนะครับก้องธรณีนี่ก็สู้ได้สมศักดิ์ศรีมากๆนะครับซึ่งก่อนชกนี่หลายคนก็มองว่าเขานะครับอาจจะโดนซุปเปอร์เล็กนี่น็อกนะครับแต่เขาก็สามารถยืนซัดกับซุปเปอร์เล็กจนครบ3ยกได้ก็ถือว่าเขานี่ก็พัฒนาตัวเองมาอีกขั้นหนึ่งนะครับโดยหลังจากที่ก้องธรณีแพ้นะครับแกก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับบอกว่าวันนี้ผมแพ้ครับแพ้แต่ไม่ท้อนะครับขอบคุณประสบการณ์ที่ดีนะครับของพี่ซุปเปอร์เล็กนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้ผมมากๆนะครับขอบคุณลูกพี่นะครับสมหมายสกุลเมตตานะครับและทีมงานสอสมหมายนะครับและซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่าสุดยอดมากครับน้องขอบคุณเช่นกันนะครับสู้ต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปครับพ่อน้องฉลามนะครับและก้องธรณีนี่ก็ได้ตอบกลับซุปเปอร์เล็กนะครับบอกว่าขอบคุณครับพี่ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยครับจากไฟต์นี้นะครับไฟต์หน้าเอาแชมป์กลับไทยให้ได้นะครับก็ทั้งคู่นี่ก็ถือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับและก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเราก็ยินดีกับผู้ชนะอย่างซุปเปอร์เล็กนะครับและก็ให้กำลังใจผู้แพ้อย่างก้องธรณีนะครับผู้แพ้นี่ก็ไม่ได้เสียของอะไรนะครับรอดูในไฟต์ต่อไปนะครับว่าเขาจะเจอกับใครนะครับส่วนซุปเปอร์เล็กนะครับก็พูดหลังเกมนะครับแล้วก็บอกว่านะครับก้องธรณีนี่แข้งหนักมากๆนะครับและก็ได้โชว์นะครับพิษแผลจากแข้งของก้องธรณีนะครับและซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ยอมรับว่าก้องธรณีนี่มาดีเกินคาดนะครับและเขาก็มีพัฒนาการที่เร็วมากๆนะครับก็ถือว่าเขามีหมัดซ้ายและแข้งซ้ายที่ดีนะครับแล้วก็มีศอกที่รวดเร็วนะครับซึ่งหลังจากจบไฟต์นี้นะครับซุปเปอร์เล็กก็ต้องเก็บตัวฟิตซ้อมต่อเลยนะครับไม่พักนานนะครับเพราะมีโปรแกรมใหญ่รออยู่นะครับเพราะเดิมทีนี่ครับซุปเปอร์เล็กในไฟต์นี้ชก135ปอนด์นะครับในไฟต์ต่อไปเขาต้องชก145ปอนด์นะครับขยับน้ำหนักมาถึง10ปอนด์นะครับก็ซุปเปอร์เล็กก็ต้องกินเพิ่มนะครับเพื่อที่จะให้น้ำหนักตัวเพิ่มนะครับแต่เจ้าตัวนี้ก็บอกนะครับว่าเป็นคนที่น้ำหนักตัวเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างไรนะครับแต่คู่ชกนี่ก็อย่าง Jonathan Haggerty ก็ถือว่าเป็นมวยที่ไม่ธรรมดานะครับเขาอยู่ในช่วงที่พีคอยู่ในช่วงที่มั่นใจนะครับซุปเปอร์เล็กก็เตรียมทุกอย่างนะครับไป สู้กับ Jonathan Haggerty นะครับเราก็ต้องรอติดตามนะครับและก็ต้องรอส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับให้ซุปเปอร์เล็กนะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับให้กระชากเข็มขัดแชมป์มาจาก Jonathan Haggerty ให้ได้นะครับนี่ก็คือข่าวสารนะครับเรามาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ